เอเทนมาแล้วครับ สำหรับ อี พี นี้นะครับเพื่อนๆนะครับสอบถามมาทาง inbox ในส่วนของ Facebook ของเรานะครับว่าแอดมินคะซื้อตั๋วจากบริษัทจุดๆๆๆนะครับแต่ว่ายังไม่ได้ voucher เลยอีก หก วันจะเดินทางแล้ว สามารถนำตัวที่แคปหน้าจอของ Booking นะครับที่ทำจากบริษัทจุดๆๆเนี่ยไปใช้แทนเป็น JR Voucher นะครับไปเปลี่ยนเป็นตั๋วตัวจริงนะครับที่เคาน์เตอร์ JR ที่ประเทศญี่ปุ่นได้หรือเปล่า ขอตอบตรงนี้เลยนะครับผมว่า ไม่ได้ครับ อย่างที่เอเรียนแจ้งนะครับ ในส่วนของ JR Exchange Voucher ไม่ว่าจะเป็น JR ใหญ่ JR Takayama Hokuriku นะครับ แล้วก็บางตัวนะครับ อย่างเช่น JR Hokkaido นะครับ ยังต้องใช้เป็น JR Exchange Voucher ที่เป็นตั๋วใบอยู่นะครับ หรือว่าจะต้องส่งทางไปรษณีย์นั่นเอง แล้วก็ที่ท่านนี้นะครับ มีสอบถามเข้ามาว่า แล้วจะทำยังไงอย่างนี้นะครับ ถ้าเอาตัวที่แคปหน้าจอ Booking การซื้อไปไปแลกเป็นตั๋วตัวจริงที่เคาน์เตอร์ JR ที่ประเทศญี่ปุ่นไม่ได้ แล้วสามารถไปซื้อที่ประเทศญี่ปุ่นได้ไหมตอบคำถามนะครับว่าได้ครับผมนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น JR ใหญ่นะครับ JR เจ็ด วัน สิบสี่ วัน ยี่สิบเอ็ด วันนะครับหรือว่า JR Takayama Hokuriku นะครับแล้วก็ JR Hokkaido ที่เป็นตั๋วใบนะครับสามารถซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ JR ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเน้นนะครับเป็นเคาน์เตอร์ใหญ่ๆ ตามเมืองใหญ่ๆที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมอย่างเช่นที่สถานีโตเกียว Station ชินโอซาก้าหรือว่าสถานีซัปโปโรก็สามารถซื้อตั๋วพวกนี้ได้เช่นเดียวกันครับผมราคาก็อาจจะแพงกว่าเอเจนต์ที่ไทยสักนิดหนึ่งนะครับผมถ้าท่านใดเกิดปัญหาแบบนี้นะครับสั่งซื้ออีก ห้าหก วันเนี่ยจะเดินทางแล้ว แล้วถ้าไม่ได้ voucher จะต้องทำยังไงสามารถใช้ในส่วนของตัวที่แคปหน้าจอเนี่ยนะครับไปขึ้นเป็นตั๋ว JR ได้หรือเปล่านะฮะอันนี้บอกเลยนะฮะว่าไม่ได้ครับก็ต้องวางแผนกันนิดนึงนะครับถ้าใครอยากจะซื้อบริษัทที่ต้องส่งตั๋วมาจากต่างประเทศอยากจะให้เผื่อเวลานิดนึงนะครับว่าท่านเนี่ยจะต้องมีเตรียมตัวในส่วนของทางบริษัทจุดๆเนี่ยนะครับจะต้องส่งมาให้หาท่านนะจะต้องเผื่อเวลาตรงนี้นะครับถ้าเกิดผิดพลาดอะไรเนี่ยท่านก็ต้องมีแผนเตรียมตัวรับรองไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับ JR Exchange Voucher ไม่สามารถใช้เอกสารตัวอื่นแทนได้นะครับต้องใช้ JR Exchange Voucher เท่านั้นถึงจะแลกเป็นตั๋วตัวจริง และเปิดใช้งานที่ประเทศญี่ปุ่นได้ครับหลาย ๆ ท่านนะครับสั่งซื้อมากับทาง Japan All Pass นะครับไม่ต้องห่วงเลยนะของเราเนี่ยไม่เกิน สอง วันหรือ สาม วันนะครับทุกท่านเนี่ยได้ตั๋วแน่นอนครับหรือไม่ก็ถ้าเป็นตั๋วที่เป็น e-ticket นะครับไม่เกินภายใน หนึ่ง วันนะครับทุกท่านได้ตั๋วทางอีเมลแน่นอนครับเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการใช้ตั๋วการแลกตั๋วนะครับสามารถถามคำถามนะครับมาได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างเลยฮะสามารถสอบถามมาทาง A แล้วก็ทีมงานได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ Japan Pass เราเป็นมากกว่าผู้จัดจำหน่ายตั๋วในญี่ปุ่น เราพร้อมให้คำปรึกษาแบบ Exclusive ตลอดทริปการเดินทาง เพื่อให้คุณท่องเที่ยวแบบมั่นใจและประทับใจในญี่ปุ่นครับ